พวกคุณรู้หรือไม่ว่าใน 500 ปีที่ผ่านมานี้ มนุษย์อย่างพวกเราค้นพบอะไรมาแล้วบ้าง อาจจะเป็นไฟฟ้า อุตสาหกรรมยานยนต์ ไมโครชิป อะไรทำนองนั้น แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าการค้นพบของนักวิทยาศาสตร์ ครั้งหนึ่งนั้นสามารถบรรเทาความอดอยากของมนุษย์นับล้านคนได้ จุดเริ่มต้นของทุกอย่างเกิดขึ้นจากชายคนนี้ ทั้งช่วยชีวิต ทั้งฆ่าชีวิต นักวิทย์ผู้รักชาติจนตัวตาย แต่ได้รับผลตอบแทนแสนเจ็บปวด ฟรินซ์ ฮาเบอร์ มีนักวิชาการคนหนึ่งที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อเศรษฐศาสตร์ การเมือง และประชากรศาสตร์ ชื่อของเขาคือโทมัส โรเบิร์ต มาทัส มีชื่อเสียงอย่างมากโดยมาจากทฤษฎี An Essay on the Principle of Population โดยแปลได้ว่าทฤษฎีเกี่ยวกับการลดหรือเพิ่มจำนวนประชากรที่มาจากสาเหตุต่างๆ โดยเขานั้นได้ตั้งข้อสังเกตว่าประชากรจะได้รับการควบคุมเป็นช่วงๆ เช่น การปล่อยตายด้วยความอดอยาก การปล่อยตายด้วยโรคระบาด จึงทำให้มีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และคาดการณ์ว่าเมื่อถึงจุดใดจุดหนึ่งของมนุษย์ มนุษย์จะต้องถูกควบคุมจำนวนประชากร เพราะมนุษย์เพิ่มขึ้นเยอะมากเกินไป โดยกราฟที่เห็นเป็นดังนี้ จากกราฟที่เราเห็นในตอนนี้นะครับจำนวนทรัพยากรมันเพิ่มไม่มากพอเท่ากับการเพิ่มขึ้นของจำนวนประชากรครับ พวกคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมในอดีตเราจึงสามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้ ผมขอแนะนำให้คุณรู้จักกับกัวโน คำว่ากัวโนมาจากภาษาสเปน คำว่าฮัวโนหมายถึงสารที่อุดมสมบูรณ์ที่เกิดจากมูลและซากของค้างคาวทะเล หรือไอ้นกทะเลนั่นแหละ โดยนะครับไอ้กัวโนเนี่ยเราสามารถแบ่งมันได้2รูปแบบ ได้แก่ Sea Bird Guano และ Bat Guano เรามาเริ่มจาก Bird Guano กันนะครับ Bird Guano เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่นกมาทิ้งมูลไว้บนเกาะที่มีน้ำทะเลขึ้นถึง ทับถมกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกิดกลายเป็นเกาะขี้นก ส่วนภาพพวกเนี้ยก็คือภาพที่คนงานเหมืองเก็บเจ้าพวก Bird Guano ที่อยู่ตามเกาะ ต่อไปนะครับผมจะแนะนำให้คุณรู้จักกับ Bat Guano โดย Bat Guano เนี่ยหลักการมันก็คล้ายๆกับ Bird Guano นั่นแหละ ได้จากการที่ค้างคาวมาทิ้งมูลแล้วก็ทับถมกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคล้ายคลึงกัน แต่แค่มันเกิดภายในใต้ถ้ำหินปูนก็เท่านั้นเอง และแหล่งแร่เนี่ยมันจะมีขนาดเล็กแบบนิดเดียวมันมีไม่เยอะ แล้วก็กระจายกันอยู่ตามถ้ำหินปูนมันไม่ได้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน อะไรประมาณนั้น
บนโลกของเรามีอากาศประกอบด้วยแก๊สไนโตรเจนเป็นส่วนใหญ่ มันคงจะดีไม่น้อย ถ้าเราสามารถนำแก๊สไนโตรเจนเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ได้ ฟริตซ์ ฮาเบอร์ กับเพื่อนร่วมงานของเขาชื่อ คาร์ล บอส คิดค้นกระบวนการการจับไนโตรเจนในอากาศเมื่อปี 1909 สามารถนำมาผลิตแอมโมเนียได้ ซึ่งแอมโมเนียนี้สามารถนำไปรวมกับออกซิเจน เพื่อผลิตไนเตรตและไนไตรท์ผลิตเป็นปุ๋ยเคมีต่อไปได้ พวกเขาได้สร้างเครื่องสกัดแอมโมเนียจากการนำไนโตรเจนร่วมกับไฮโดรเจน เมื่อผ่านทั้งความร้อนและแรงดันจากภายในเครื่อง ก็จะออกมาเป็นแอมโมเนีย จากสมการไนโตรเจน 1 โมล รวมกับไฮโดรเจน 3 โมล จะได้ผลผลิตเป็นแอมโมเนีย 2 โมล จากสมการข้างต้น ถ้านำแอมโมเนีย 1 โมล บวกกับกรดไนตริก จะได้ผลผลิตเป็นแอมโมเนียมไนเตรต จากภาพข้างต้นเราจะเห็นความแตกต่างของต้นข้าว กระถางซ้ายมือจะเป็นกระถางที่ไม่ได้รับปุ๋ยไนโตรเจน ส่วนกระถางขวามือจะได้รับปุ๋ยไนโตรเจน เราจะเห็นความแตกต่างของทั้งสองอย่างชัดเจน จึงผลักดันให้เกษตรกรมาใช้ปุ๋ยไนโตรเจนมากขึ้น สามารถนำมาใช้ประโยชน์ทางเกษตรกรรม หล่อเลี้ยงชีวิตคนนับล้านด้วยพืชผลทางเกษตรจากปุ๋ยเคมีไนโตรเจนได้ การเมืองเริ่มพลิกผัน ปี 1914 โลกเจอกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เยอรมันกำลังจะพ่ายแพ้ ฮาเบอร์จึงเข้าร่วมรบในฐานะผู้ใช้อาวุธเคมี ในปี 1915 เย็บพรมแดนประเทศเบลเยียม มีการนำอาวุธชีวภาพมาใช้ในสนามรบ โดยวางกระป๋องสารเคมีตลอดแนวรบ อาศัยทิศทางลมพัดเข้าหาฝั่งอังกฤษและฝรั่งเศส หลังคำสั่งโจมตี มีทหารตายทันที 5,000 บาดเจ็บ 10,000 ราย ถอยทัพทันที อาวุธแก๊สเคมีกำเนิดแล้วด้วยผลงานของนักเคมีรางวัลโนเบล นอกจากนี้เขายังใช้ความรู้ด้านเคมี พัฒนาอาวุธเคมีและระเบิดให้กองทัพ ทหารหลายแสนคนในสงครามเสียชีวิตเพราะผลงานของเขา ภาพเราจะเห็นทหารหลายนายผูกผ้าปิดตาไว้ เนื่องจากแก๊สคลอรีนมีฤทธิ์กัดกร่อนต่อเนื้อเยื่อต่างๆ โดยเฉพาะเยื่อบุตาและเยื่อบุช่องปอด เมื่อก๊าซคลอรีนทำปฏิกิริยากับน้ำหรือความชื้นจะเกิดไฮเปอร์คลอรัสและกรดไฮโดรคลอริก และกรดไฮโดรคลอริกที่เกิดขึ้นจะส่งผลให้เกิดอาการระคายเคืองตามเยื่อบุต่างๆ ก่อนจบสงคราม คลาร่า ภรรยาของฮาเบอร์ ทนไม่ได้กับการกระทำของเขา คลาร่าจึงฆ่าตัวตายในคืนงานเลี้ยงฉลองตำแหน่งของเขา 1918 สงครามยุติลง เยอรมันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เขาใช้วิชาเคมีตั้งบริษัทปุ๋ยและยากำจัดศัตรูพืช และสอนในมหาลัย จนกระทั่งในปี 1919 เขาได้รับรางวัลโนเบลสาขาเคมี จากการดึงเอาไนโตรเจนในอากาศมาทำปุ๋ยไนโตรเจน การเมืองแปรผันในปี 1930 นาซีครอบครองอำนาจ ฮิตเลอร์ต้องการกำจัดชาวยิว ไอน์สไตน์กับฮาเบอร์ที่เป็นลูกครึ่งชาวยิวจึงได้ย้ายไปอยู่อเมริกา ส่วนฮาเบอร์นั้นได้ย้ายไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์ ต่อมาฮาเบอร์เสียชีวิตลงที่สวิตเซอร์แลนด์ เพราะไม่มีใครรับเขาเข้าประเทศ เขาจึงต้องย้ายเข้าไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ โดยเขานั้นเข้าข่ายเป็นอาชญากรสงคราม